ทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง Kandomaru channel เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าในหนึ่งวันเนี่ย เราจะทำอะไรบ้าง ตามติดอาชีพ influ กัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเวลาเก้าโมงเราก็อยู่ที่นี่แหละเซ็นทรัลเวสเกต วันนี้จะมารีวิวสองร้านอยู่เซ็นทรัลเวสเกตก็คือเข้ามาได้เลยเพราะว่าเขามีแข่งงาน Crossword อยู่ข้างหลังก็เลยให้เข้ามาได้ เดี๋ยวไปดูกัน ก็วันนี้ในแผนของเรานะก็จะมีที่เซ็นทรัลเวสเกตเซ็นทรัลลาดพร้าว เกตเวย์บางซื่อ สวนน้ำแล้วก็ ร้าน บุฟเฟ่มาล่าอันสุดท้ายเลย ซึ่งวันนี้มากับเสียแต่ว่าเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ทุกคนนี่เจอสปอนเซอร์เก่า รอเขาจ้างอีกรอบ เดี๋ยววันนี้เราจะทดลองเป็น influ หนึ่งวันครับนี่ มากับช่างกล้องมือหนึ่ง ไปบอกเดี๋ยวเราจะไปร้านแรกกันครับไปเลย ร้านแรกเราจะเป็นร้านทองม้วนร้านสุดใจครับ เดี๋ยวจะไปทำงานแรกกันก่อน ไปดูว่าจะเป็นยังไง นี่ทุกคนร้านแรกทองม้วนสุดใจ ร้านแรกเสร็จแล้วทุกคนกำลังไปร้านสองร้านปังฮอตสนุกไหม สุดยอดครับ นี่เมนูชาไทยละมุนชีสลองดู ก็คือละมุนมากเลยถ้ากินคู่กับขนมปังเนี่ยน่าจะอร่อยมากละมุนไม่หวานเกินไปไม่หวานเกินไปไม่อ่อนเกินไปกำลังพอดีเลย ไปลองขนมปังคู่กับชาไทย แต่ตอนนี้เนี่ยเขามีเซตด้วยนะถ้าเกิดชาปัง
บางคอสวัสดีค่ะดูก่อนได้นะคะวันนี้โรงงานมาเองค่ะ
ขนมปังคู่กับชาไทยเนี่ย ราคาเหลือร้อยสิบห้าบาท
จัดโปรโมชั่นราคาชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ
ไปตัดเอานะ สามกิโลแล้วกัน จบแล้วสองที่แรกเดี๋ยวต่อไปจะไปที่เกตเวย์บางซื่อ ไปลุยกันต่อ
ไปกันต่อ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เกตเวย์บางซื่อเลยครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายร้านผัดไทยกันต่อ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เวสเกตไม่ใช่เกตเวย์ เกตเวย์แล้วที่ร้านผัดไทยจงรักมีสามสาขาวันนี้เรามาที่สาขานี้เกตเวย์ เหนื่อยไหม เหนื่อย เดี๋ยวไปรอกินผัดไทยกัน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้ว เดี๋ยวจะไปถ่ายร้านชานมไข่มุก ง่วงไหม ไปถ่ายชานมไข่มุก
ปากกามาวงเอาปากกามาขีดกันได้เลย ในราคาเท่าเดิม
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อิชิบะสเตชันมานี่รีวิวสวนน้ำบอกเลยว่าง่วงมากๆเดี๋ยวจะให้เซียนอนก่อนค่อยถ่ายส่วนเราเนี่ยจะไปเล่นน้ำเพราะว่าก็ใหญ่มากแล้วก็เด็กเยอะเด็กๆเด็กๆไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเล่นน้ำดีกว่าแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าโทรศัพท์ไม่กันน้ำมันพัง